ชัยนาทชนะ อ๋อเห็นอยู่แต่ไม่ได้ดูนะ เห็นตอนจบพอดีตอนกลับเข้าไปบ้าน พ่อกำลังนั่งดูอยู่ กูเข้าไปดูตอนที่มันกำลัง1-2 2-1หรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็สุดท้ายก็คือตีเสมอไม่ได้ไปดูตอนกำลังยิงมุมอ่ะ แล้วก็จะเตะเข้าโกแต่ไม่เข้าอ่ะ เป็นกำลังใจให้เนาะโรงเรียนหมอนทอง ก็วันนี้มาถึงจุดนี้ได้ในจุดที่ไม่เคยมา มาก่อนแค่นี้ก็ดีมากแล้ว ให้กำลังใจโอกาสหน้าก็อาจจะมีโอกาสมาอีก โอกาสหน้าโรงเรียนนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้แชมป์เพราะฉะนั้นมุ่งเข้ามาสู่จุดนี้ได้ถือว่าดีมากแล้วเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะที่ได้มาชิงชนะเลิศรายการใหญ่ขนาดนี้แล้วก็เป็นประวัติการ น่าจะเป็นไม่น่าจะมีใครดูบอลฟุตบอลเด็กได้เยอะขนาดครั้งนี้ เป็นไวรัลได้ แพ้ชนะในวงการกีฬาเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้น ก็อยากให้ทำใจและก็ถือซะว่านี่เป็น ประสบการณ์ชีวิตครั้งใหญ่ที่เรามาถึงจุดนี้ได้ไม่ธรรมดาเลย จากโรงเรียนเล็กๆรถสองแถวคัน เล็กๆที่บรรจุคนมาตั้งเยอะกูก็ไปดูวิดีโออยู่นะกูเห็นพวกมึงพูดกันกูเลยไปตามดู กูว่ามาถึงจุดนี้ได้ก็ถือว่าเก่งมากแล้วแพ้ชนะไม่สำคัญแต่มึงได้ใจ คนไทยทั้งประเทศไปแล้ว เนาะได้ใจไปแล้วเป็นไวรัลขนาดนี้ก็ไม่เคยเป็นมาก่อนนะ ประวัติการมากที่มีคนใส่ใจกีฬาเด็กขนาดนี้ แล้วก็ฟุตบอลช่อง7เนี่ย มันมีมานานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยมีใครได้ให้ความสำคัญมากขนาดนี้นี่เป็นครั้งแรก ทั้งดาราทั้งอินฟูทั้งประชาชน ภาครัฐเอกชนต่างคนต่างเข้ามาดู ก็ให้กำลังใจกับหมอนทองวิทยาใช่ไหม ก็ให้กำลังใจให้ ผ่านไปได้ด้วยดี ให้ผ่านไปด้วยดีหลังจากนี้ก็พัฒนาฝึกฝนเอาประสบการณ์ไปบอกรุ่นน้อง เอาประสบการณ์ไปบอกรุ่นต่อๆไป จะได้มีทักษะมีหนทางโค้ชก็เก่งขึ้น ทีมก็เก่งขึ้นเห็นว่าหลายคนก็มีโอกาสได้เข้าสโมสร แล้วด้วย ก็เป็นโอกาสดีเป็นโอกาสดีมากเนาะ เก่งมากแล้วเก่งมากแล้ว ไม่ธรรมดาเนาะแล้วก็ให้ยินดีกับชัยนาทด้วย ที่ประสบความสำเร็จในปีนี้ ยินดีกับชัยนาทด้วยที่ประสบความสำเร็จในปีนี้ ชัยนาทก็เก่งมาก เก่งมากที่สามารถคว้าชัยชนะคว้าแชมป์ ได้ก็ยินดีกับชัยนาทด้วย เนาะเป็นกำลังใจกับทั้งสองทีมอนาคตข้างหน้ายังอีกไกล บางคนอาจจะได้เป็นนักฟุตบอลบางคนอาจจะไม่ได้เป็น อย่างนี้ก็ เป็นไปตามเหตุเนาะเป็นไปตามเหตุ กองเชียร์เยอะกดดันเหรอเป็นไปตามความสามารถเนาะไม่เป็นไรปีหน้ามาใหม่ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องไปซีเรียสอย่าไปคาดหวังอะไรมากทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยคาดหวังมากก็ไม่ดีไม่คาดหวังเลยก็ไม่ดีแต่ไม่คาดหวังเลยก็ดีนะ